สวัสดีค่ะ บ้านเลขที่หกสิบสี่ค่ะ ฉันมารับพัสดุ
อ๋อพัสดุของคุณมะนาวมีคนรับไปแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ ฉันเพิ่งออกบ้านวันนี้นะคะ ใครจะมารับไปอ่ะ
อ๋อป้าบ้านคุณเสียครับแกบอกว่าอยู่บ้านใกล้คุณมะนาวแกก็เลยเซ็นรับแทนไปเออเขาไม่ให้คุณมะนาวเหรอครับ
อ๋อ ไม่ได้ให้ฉันค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาเองก็ได้
ขอโทษนะครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
ค่ะ ป้าพีทคะ
อ้าวมะนาว มีอะไรคะ
อ๋อ พอดีว่าพนักงานส่งของค่ะ บอกว่าป้าพีทเอากล่องพัสดุหนูไป หนูจะมาเอาคืนนะคะ
อืมพัสดุอะไรป้าไม่ได้เอาไป อ๋อมะนาวหมายถึงกล่องนี้เหรอ นี่ กล่องนี้ลูกชายป้าน่ะเป็นคนส่งมาให้ป้าไม่เชื่อเนี่ยป้านาวดูสิเห็นไหมเนี่ยมีชื่ออยู่ด้วย
เฮ้ย จริงด้วยค่ะ
นี่ สงสัยเนี่ยไอ้ไลน์แมนต้องทำหายแน่ๆเลยแล้วมาโทษป้า
ป้าพีทคะ งั้นหนูขอถ่ายรูปไปให้พนักงานส่งของดูหน่อยนะคะ
อ๋อจ้าจ้า
เรียบร้อยค่ะป้าพีทขอบคุณนะคะ
จ้า
คุณป้าครับ ช่วยเอาพัสดุมาคืนด้วยครับ
กล่องพัสดุอะไรป้าไม่ได้เอาไป
ป้ากล่องพัสดุนั้นน่ะคุณป้าเป็นคนเอาชื่อไปปิดแทนคุณมะนาวใช่ไหมฮะรายการนั้นน่ะผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับคุณป้า
ป้าคะ ในนั้นมียาบำรุงของแม่หนู เอามาคืนเถอะนะคะ เขาจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ
ของนั้นน่ะลูกชายป้าเป็นคนส่งมาให้จริงๆ
ป้าป้าเลิกโกหกได้แล้วฮะผมมาทำงานที่เนี่ยส่งของตั้งหลายเดือนยังไม่เคยเห็นกล่องพัสดุของคุณป้าสักชิ้นหนึ่งเลยอ่ะถ้าคุณป้าไม่เอามาคืนนะครับผมจะไปเปิดกล้องวงจรปิดที่นี่ดู
ก็ก็ก็ดูไปสิอ๋อนี่เห็นว่าป้าแก่แล้วใช่ไหมถึงพากันรังแกป้าเนี่ยฮะ มะนาวถ้าไม่เชื่อนะมะนาวก็โทรไปหาลูกชายป้าให้กลับมาเคลียร์ได้เลย
นี่ครับ ขอโทษด้วยนะครับที่แม่ผมชอบสร้างปัญหาให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันมานาน แต่ว่าฉันไม่ค่อยเห็นคุณกลับมาที่บ้านเลยนะคะ
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งอะครับก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาเลย
อืม ฉันเข้าใจค่ะ
อ้าวเทนมาแล้วเหรอลูก
แม่ แม่เอาพัสดุของเขาไปใช่ไหมครับรีบเอามาคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
อ๋ออ๋อจ้ารอแป๊บนะ ขอโทษนะจ๊ะ เออนี่เทนเทนมาเนี่ยอยู่หลายๆวันนะลูกนะแล้วอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ทำให้กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่ นี่แม่ตั้งใจเอาพัสดุของเขามาใช่ไหมครับ
อืม ก็ไม่อยากจะให้เทนมาหาแม่บ้าง
แม่ แม่คิดว่าผมมีเวลาว่างมากนักเหรอแม่รู้ไหมว่าผมจะลางานมาได้มันลำบากแค่ไหนแล้วผมโดนหักตังไปกี่บาทแล้วแม่รู้บ้างไหม ขอร้องนะแม่ผมขอร้องเลยนะช่วยเลิกสร้างปัญหาให้ผมสักทีเถอะ
วันวันเทนก็บอกว่าแต่ยุ่งยุ่งยุ่ง แม่ปวดฟันตั้งหลายวันแล้วเทนไม่เคยถามแม่เลย
คุณป้า
โทษทีนะครับแม่ผมก็เป็นแบบนี้เลยครับชอบสร้างปัญหาจริงๆไม่ได้ฟันผุอะไรหรอกครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าแม่เขาไม่ได้เป็นอะไร ดูขนมบนนู้นสิคะขนมวางจนฝุ่นเกาะขนาดนั้นนะถ้าแม่เขาไม่เป็นอะไรจริงๆอ่ะเขาก็คงกินไปนานแล้วล่ะค่ะ เมื่อก่อนนะฉันคิดว่าแม่ฉันร่างกายแข็งแรงมาตลอด แต่เมื่อเดือนที่แล้วฉันพาเขาไปตรวจ ถึงรู้ว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ แล้วพอสังเกตดูดีๆเนี่ยฟันของเขาก็โยกไปหมดแล้ว
คุณแต่ว่าคนแก่อายุเยอะฟันโยกก็เป็นเรื่องปกติไหม
นี่คุณสำหรับคุณเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่พอไปเช็คเนี่ยฟันมันผุจนเกือบถึงรากฟันแล้วถ้าคุณมีเวลาเนี่ยก็กลับมาหาป้าเขาบ่อยๆนะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
นี่ แม่ซื้อกับข้าวมาละเดี๋ยวจะทำให้เทนกินกินก่อนละกันแล้วค่อยกลับยังไงอะก็ทันรถอยู่แล้วแหละ มองอะไรอะ
ก็เทนไม่ได้มองแม่แบบนี้มานานแล้วอะแค่แค่อยากจะมองให้นานๆหน่อย และอีกอย่างไอ้กับข้าวที่แม่ซื้อมาเนี่ยไม่เห็นมีเทนอยากกินเลยอะ อยากกินต้มไก่
ต้มไก่เนี่ยมันต้องใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับไม่ทันหรอก
กลับไม่ทันก็ไม่กลับ
วันนี้ไม่กลับกลับพรุ่งนี้เหรอ
ก็คิดไว้ว่าอยากจะพักสักอาทิตย์นึง
จริงๆเหรอลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะต้มไก่ให้นะเทนรอแป๊บนึงนะลูกนะ มาแล้วลูกมาแล้ว
ว้าว
ซุปไก่ร้อนๆเลยลูก
โหแม่หอมอ่ะ
อืมกินเยอะๆนะรีบๆกินลูกกำลังร้อนๆเลย เป็นไง
หอ ฝีมือแม่อร่อยเหมือนเดิมเลยอะ
<laughs> ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆ
ลูกสาวฉันเพิ่งขึ้นปหนึ่งก็สร้างปัญหาซะแล้ว น้ำตาลหนูทำอะไรเนี่ยลูก
ผ้าอนามัยแพงมากซักแล้วก็ใช้ได้
แต่ว่าหนูจะไปเอาในถังขยะมาใช้ น้ำตาล หนูเพิ่งเจ็ดขวบหนูมีประจำเดือนแล้วเหรอลูกไหนแม่ดูสิ
ที่รัก ทำไมมีเสื้อผ้าผู้ชายในตู้น้ำตาลด้วยอะ
หนูขอมาจากป้าข้างบ้านหนูใส่เสื้อผ้าเก่าได้
น้ำตาลเดี๋ยวก่อนลูกน้ำตาลน้ำตาลเดี๋ยวสิลูก ถ้าหนูอยากได้เสื้อผ้าใหม่หนูบอกแม่แม่ซื้อให้หนูได้นะลูกนะ
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษหนูไม่ควรใช้เงินพ่อแม่
น้ำตาลหนูทำอะไรลูกมา ลุกขึ้นมาเลย
แม่ น้ำตาลหลานตานี่น่ารักจริงๆเลยนะ นี่เด็กตัวแค่เนี้ยยังรู้จักเลยว่าพ่อแม่เนี่ยหาเงินอย่างยากลำบาก ใช่ไหมลูก <laughs> อืม
การสอนที่ผิดๆมันสามารถทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่งได้เลย ค่ะ คุณครูโทรมาบอกว่าน้ำตาลเป็นเด็กคนเดียวในโรงเรียน ที่ไม่ยอมสั่งนมกินน่ะ
น้ำตาลลูก ทำไมมีหนูแค่คนเดียวล่ะครับที่ไม่สั่งนมของเรียนกิน
นมเดือนละสองพันห้าแพงเกินไปหนูแค่ดื่มน้ำเปล่าก็พอแล้วค่ะ
หนูสวยแบบนี้เป็นนางแบบได้เลยนะ
เราได้เงินไหมคะ
ได้แน่นอนสิจ๊ะ ถ้าหนูยอมใส่เสื้อตัวนี้เนี่ย แล้วไปกับพี่
นี่คุณเป็นใครเนี่ย บอกพ่อมารู้ยังว่ามันผิด
หนูแค่อยากช่วย พ่อแม่หาเงิน
น้ำตาลหนูยังเด็กอยู่นะลูกวันๆเนี่ยจะเอาแต่เงิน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 ไปทำไมนี่ถ้าพ่อไม่เจอก่อนเนี่ยหนูถูกลักพาตัวไปรู้ปะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
หนูแค่ ไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานหนักเกินไปต้องใช้เงินเป็นล้านเพื่อเลี้ยงดูหนู
น้ำตาล หนูยังเด็กหน้าที่ของหนูคือตั้งใจเรียนหนังสือไม่ต้องคิดเรื่องหาเงินเข้าใจไหมคะ น้ำตาลเป็นไรอะลูกปวดท้องเหรอ เลือดเลือดคุณลูกเลือดออกอะไปโรงพยาบาลเลย
น้องติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ต้องใส่ใจเรื่องสุขอนามัยให้มากกว่านี้
เป็นเพราะคุณคนเดียวเลยที่เวลาเข้าห้องน้ำแล้วไม่รักษาความสะอาดชอบฉี่กระเด็นไปทั่วฉันบอกคุณตั้งกี่ครั้งแล้วว่าคุณก็เอาแต่เถียงฉันอะ
ไม่ใช่แค่ห้องน้ำนะคะ ที่ต้องทำความสะอาด พวกเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ด้วย ยังไงก็รอดูอาการสักสองสามวันก่อน เดี๋ยวเชิญคุณพ่อกับคุณแม่ด้านนอกนะคะ
หนูจะกลับบ้าน ค่ารักษาแพงเกินไป หนูไม่รักษาแล้ว ถ้าไม่มีหนู พ่อกับแม่ก็คงไม่ต้องลำบากใช่ไหมคะ
พ่อ พ่อสอนอะไรน้ำตาลเนี่ย
ฉันก็แค่สอนหลานฉันให้รู้จักกตัญญูรู้คุณคนเท่านั้นเอง นี่แกดูน้ำตาลตอนนี้สิ น่ารักใช่ไหมล่ะอืมอืม
ถ้าพ่อทำแบบนี้ต่อไปอ่ะ ระวังจะเสียใจ
ตาหนูอยากกินอันนี้
นี่ของแพงแบบเนี่ยเงินที่พ่อแม่หนูหามาอย่างยากลำบากเนี่ยต้องมาสิ้นเปลืองกับของแพงๆแบบนี้นะหนูเคยเห็นพ่อแม่ของหนูเนี่ยซื้อของแพงๆแบบนี้กินเปล่า วางลง ไปไป
ตา รองเท้าหนูพังแล้ว
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก็ใส่ได้แล้วนะลูกเนี่ยลูกรู้ไหมว่าพ่อแม่ของหนูเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าใหม่มานานแค่ไหนแล้ว นี่ หนูอ่ะต้องรู้จักบุญคุณนุเข้าใจไหม ไปลูกไป นี่ที่ฉันทำทุกวันนี้เนี่ยก็เพื่อพวกแกทั้งนั้นแหละ ไอ้พวกไม่รู้บุญคุณคน
น้ำตาลหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นกินเยอะๆนะคะจะได้แข็งแรง
นี่น้ำตาลหลานตาเนี่ยหนูเก่งมากจริงๆเลยนะต่อไปอ่ะหนูต้องให้พ่อกับแม่ชิมอาหารอร่อยๆก่อนรู้ไหมเพราะพวกเขาเนี่ยทำเพื่อหนู
พ่อครับ น้ำตาลเกือบชีวิตไม่รอดแล้วนะครับพ่อยังไม่รู้ตัวครับพ่อเลิกทำเพื่ออะไรก็น้ำตาลน้ำตาลนั่นแล้วนะครับถ้าไม่มีน้ำตาลเนี่ยพวกผมสองคนเนี่ยไม่ต้องทำงานหาเงินแล้วใช่ไหมครับ
พ่อคะ การที่พ่อสอนให้น้ำตาลรู้สึกผิดมันไม่ได้ทำให้เขารู้จักเรื่องบุญคุณมากขึ้นเลยนะคะ มีแต่จะทำให้เขารู้สึกผิดกับตัวเองแล้วก็โทษแต่ตัวเองไปตลอดชีวิตอะ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเลือกหรือว่าทำในสิ่งที่ผิดเราอาจจะกลับไปแก้ไขมันไม่ทันก็ได้นะคะพ่อ
พ่อครับผมว่าพวกเราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ ถ้าจะทำให้น้ำตาลคิดได้เนี่ย เราควรปลูกฝังบุคลิกภาพที่ดีก่อนแล้วก็ จิตใต้สำนึกที่ดีนะครับ
เอาละ พ่อเข้าใจละ พ่อคิดผิดไปจริงๆ
น้ำตาลลูก การที่พ่อกับแม่ลำบาก มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหนูเลยนะลูกในทางกลับกันเป็นเพราะว่าเรามีหนูเนี่ย มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานหาเงินเยอะๆเพื่อมาเลี้ยงดูหนูให้ดี ต่อไปเนี้ยถ้าหนูอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากกินอะไรอร่อยๆบอกพ่อกับแม่นะคะ พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าหนี้ของเด็ก อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาทำลายชีวิตเด็ก